ค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านนะคะ วันนี้มาพบกับน้องช่องมีทรัพย์พระบ้านนะคะพี่ๆ วันนี้มาพบกันใน EP ที่ 31 นะพี่ๆนะ เข้ามารับชมแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้น้องด้วยนะพี่ๆนะ ช่องทางการติดต่อนะคะพี่ๆช่องทางการติดต่อนะพี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่าน QR code นี้ได้เลยนะคะ หรือจะแอดผ่านเบอร์โทรศัพท์ที่เบอร์ 0835346822 0835346822 พี่ๆสามารถแอดไลน์ผ่านเบอร์นี้ได้เลยนะพี่ๆนะ วันนี้น้องมีพระเครื่องราคาเดียวทุกองค์นะพี่ๆนะ 300 บาททุกองค์นะคะ กติกาการจัดส่งนะพี่ๆนะ 1 องค์โอนน้องจัดส่งให้ฟรีปลายทางน้องขออนุญาตบวกเพิ่ม 50 บาทนะคะ 2 รายการน้องจัดส่งให้ฟรีเลยนะพี่ๆนะ เราไปเริ่มกับรายการที่ 1 เลยนะพี่ๆนะ รายการที่ 1 นะคะ รายการที่ 1 เป็นเหรียญหลวงพ่อขาวนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อขาวนะ ปี 2469 นะคะ วัดหลักสี่นะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อขาววัดหลักสี่นะคะ 300 บาทนะพี่ๆนะ เดี๋ยวน้องขออนุญาตสักครู่นะพี่ๆนะ ต่อไปเป็นรายการที่ 2 นะคะ รายการที่ 2 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินกุท่ามะไฟนะพี่ๆนะ กุท่ามะไฟนะคะ รายการนี้รายการที่ 2 นะพี่ๆนะ 300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 3 ค่ะ รายการที่ 3 เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะพี่ๆนะ เป็นพระปิดตาเนื้อผงนะคะ รายการนี้รายการที่ 3 นะพี่ๆนะ 300 บาทนะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการที่ 4 ค่ะ รายการที่ 4 เป็นพระสมเด็จค่ะ รายการที่ 4 เป็นพระสมเด็จ 300 บาททุกองค์นะพี่ๆนะ 300 บาทราคาเดียวทุกองค์นะคะ รายการที่ 4 นะ ต่อไปรายการที่ 5 ค่ะ รายการที่ 5 เป็นพระปางสมาธินะ เป็นปางสมาธิรัศมีนะคะ หลังยันนะพี่ๆนะ หลังยันนะคะ รายการที่ 5 นะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ 6 ค่ะ รายการที่ 6 เป็นเหรียญหล่อโบราณนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหล่อโบราณหนุมานแบกพระโมคคัลลานะนะคะ รายการนี้รายการที่ 6 นะพี่ๆนะ 300 บาทนะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 7 ค่ะ รายการที่ 7 เป็นพระนางพญาเข่าตรงนะพี่ๆนะ เป็นพระนางพญานะคะ พร้อมเลี่ยมกรอบนะพี่ๆนะ รายการที่ 7 นะคะ 300 บาทนะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 8 ค่ะ รายการที่ 8 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดนะคะ เป็นรูปหล่อหลวงพ่อยอดนะ รายการนี้รายการที่ 8 นะคะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 9 ค่ะ รายการที่ 9 เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะคะ เป็นพระปิดตาหลวงปู่โต๊ะนะ รายการนี้รายการที่ 9 นะพี่ๆนะ 300 บาทนะคะ คลิปไม่ชัดพี่ๆขอรูปไว้พิจารณาเพิ่มเติมได้ในไลน์นะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ 10 ค่ะ รายการที่ 10 เป็นเหรียญหล่อโบราณหลวงพ่อแก้วค่ะ วัดพวงมาลัยเนาะ รายการที่ 10 นะ ต่อไปรายการที่ 11 ค่ะ รายการที่ 11 เป็นเหรียญหล่อโบราณชินราชนะคะ เป็นเหรียญหล่อโบราณชินราชนะ รายการนี้รายการที่ 11 นะพี่ๆนะ 300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 12 ค่ะ รายการที่ 12 เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเพชรนะ เกาะพะงันนะคะ ด้านหลังนะพี่ๆนะ 300 บาทนะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ 13 ค่ะ รายการที่ 13 เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะคะ เป็นเหรียญกรมหลวงชุมพรนะ รายการที่ 13 นะพี่ๆนะ 300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 14 ค่ะ รายการที่ 14 เป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขนะคะ เป็นรูปหล่อโบราณหลวงปู่สุขนะ รายการนี้รายการที่ 14 นะคะพี่ๆ รายการที่ 14 นะ ต่อไปเป็นรายการที่ 15 ค่ะ รายการที่ 15 เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลมนะคะ เป็นเหรียญหลวงพ่อวัดบ้านแหลม น่าจะเป็นเนื้อฝาบาทนะพี่ๆนะ รายการที่ 15 นะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 16 ค่ะ รายการที่ 16 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะคะ รายการที่ 16 เป็นรูปหล่อหลวงพ่อเงินนะ ต่อไปรายการที่ 17 ค่ะ รายการที่ 17 เป็นพระพุทธโสธรนะคะ เป็นพระพุทธโสธรนะ รายการนี้รายการที่ 17 นะคะพี่ๆ 300 บาทนะคะ ต่อไปเป็นรายการที่ 18 ค่ะ รายการที่ 18 เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อเอียนะคะ รายการที่ 18 นะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ 19 ค่ะ รายการที่ 19 เป็นพระกิ่งประคำคอถือสังนะพี่ๆนะ เป็นพระกิ่งนะคะ ถือสังนะ รายการนี้รายการที่ 19 นะคะ 300 บาทนะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ 20 ค่ะ รายการที่ 20 เป็นกิ่งตั๊กแตนนะคะ เป็นพระกิ่งตั๊กแตนนะ รายการที่ 20 นะคะพี่ๆ 300 บาทนะพี่ๆนะ ต่อไปรายการที่ 21 ค่ะ รายการที่ 21 เป็นพระสมเด็จปกโพนะพี่ๆนะ เป็นพระสมเด็จปกโพนะคะ รายการที่ 21 นะ ต่อไปรายการที่ 22 ค่ะ รายการที่ 22 เป็นเหรียญพระมงคลบพิตรนะคะ เป็นเหรียญพระมงคลบพิตรนะ รายการนี้รายการที่ 22 นะคะ รายการที่ 22 นะ 300 บาทนะพี่ๆ ต่อไปรายการที่ 23 ค่ะ รายการที่ 23 เป็นเหรียญใบโพนะคะ เป็นเหรียญใบโพหลวงพ่อลีนะคะ ปี 2500 นะคะ รายการนี้รายการที่ 23 นะคะ 300 บาทนะพี่ๆนะ ต่อไปเป็นรายการที่ 24 ค่ะ รายการที่ 24 เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยนะคะ วัดบ้านแคนะพี่ๆนะ เป็นเหรียญหลวงพ่อกวยวัดบ้านแคนะคะ ยกช่อฟ้าศาลาวัดเดิมบางนะพี่ๆนะ รายการที่ 24 นะคะ รายการนี้ 300 บาทนะคะพี่ๆ ต่อไปเป็นรายการสุดท้ายค่ะ รายการที่ 25 นะคะ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อจาดนะ เป็นพระกิ่งหลวงพ่อจาดนะคะ รายการนี้รายการที่ 25 นะพี่ๆนะ รายการสุดท้ายนะคะ 300 บาททุกองค์นะพี่ๆนะ สนใจองค์ไหนแจ้ง EP แจ้งรายการได้ในไลน์นะพี่ๆนะ วันนี้พบกัน EP ที่ 31 นะคะพี่ๆ พบกันใน EP ที่ 31 เนาะ พี่ๆสนใจองค์ไหนแจ้งน้องได้เลยนะพี่ๆนะ แอดไลน์ได้ที่เบอร์ 0835346822 0835346822 ขอบพระคุณพี่ๆทุกท่านที่เข้ามารับชมด้วยนะคะ ไว้พบกันใหม่ใน EP หน้านะคะ สวัสดีค่ะ